ถ้าปรับท่านั่งนั่ง เป็นนั่ง ขัดสมาธิได้ จะได้อนุโมทนาบุญกุศลด้วยความพรั่งพร้อม ไปบุญ ในความสุจริต กายวาจาใจ ด้วยความสำรวม สำรวมคือการระวัง ความสำรวมกับความระวังระวังด้วยสติ ระวังจิตด้วยสติ ระวังกายนี้ด้วยสัพพัญญะ และระวังชีวิตของเราด้วยวิริยะ มีขันติ ความอดทนความอดกลั้น เป็นผู้มีพื้นฐานที่ หนักแน่นแล้ว ก็คือมีศีล ชีวิตของคนเรานี่ก็เหมือนกับสายน้ำ สายลมแสงแดด เพียงแต่ความแตกต่างก็คือเรามีจิตวิญญาณ มีความรู้สึก มีความรู้เข้าไปรู้ในสิ่งนั้นๆถ้าชีวิตของเราไม่มีจิตวิญญาณ เราก็ไม่ต้องพูดเรื่องสุขเรื่องทุกข์ ธรรมะพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนก็ไม่ต้องเกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นเพราะเรามีจิตวิญญาณ จิตเนี่ยมัน มีการเข้าไปรู้ และจิตนี้ทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ เพราะจิตมันเป็นธาตุรู้ มันเข้าไปรู้ในสิ่งที่มันอยากจะรู้ มีการจัดความสัมพันธ์ ของการเข้าไปรู้ในสภาพธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นภายในและภายนอก ด้วยอายตนะ ชีวิตของเราจะมี อายตนะ เป็นอุปกรณ์ในการเชื่อมโยง เข้าไปเรียนรู้ หรือเข้าไปรู้ในสิ่งต่างๆไม่ว่าใครก็แล้วแต่ก็มีอยู่แค่เนี้ย เท่ากัน ตาหูจมูกลิ้นกาย และใจ และเป็นธรรมชาติธรรมดาว่าตาก็เห็นรูป คือไปรู้ ในรูปนั้น หรือรู้รูปารมณ์ เห็นรูปแล้วก็ไปรู้ใน อารมณ์จากรูปนั้น ได้ยินเสียง แล้วก็ไปรู้ในเสียงในอารมณ์จากเสียงนั้น ได้กลิ่น ได้สบทราบกลิ่น รสสัมผัส ก็เข้าไปรู้ในกลิ่น ในรสในสัมผัสนั้น และเข้าไปรู้ในอารมณ์นั้นทางใจ พอใจขึ้นมาก็เข้าไปรู้แหละรู้ตรงในอารมณ์นั้นๆและสัมผัสก็รู้ ในสิ่งนั้น มันมีสัมผัสหรือผัสสะ ที่เกิดขึ้น จากการเข้าไปรู้นั้นมีผัสสะ เมื่อผัสสะเกิดขึ้นก็เกิดการรู้ถึงซึ่งผัสสะนั้น ก็รู้ถึงความเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าอ๋อ สิ่งนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น เรียกว่าเวทนา เช่นสิ่งนี้ชอบใจก็สุข ไม่ชอบใจก็ทุกข์จำแนกไม่ออกก็ยัง ไม่แยกไม่ออกว่าสุขหรือทุกข์ ก็ยังไม่สรุปไปว่าสุขหรือทุกข์ พระเจ้าใช้คำว่าอทุกขะมาสุขะ คือไม่จะลงไปเป็นทุกข์หรือสุขที่ ยังไม่จำแนก สิ่งที่ชอบใจก็เรียกว่า สุขไม่ชอบใจทุกข์ หรือสิ่งที่ไม่จำแนกก็ยังไม่รู้ว่าทุกข์หรือสุขนี่ก็บางทีเรียกว่าอุเบกขา หรือกลางกลาง คือกลางกลางตัวนั้นคือยังมึนๆอยู่ ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร จะเป็นโมหะ ส่วนในชอบไม่ชอบก็เป็นราคะเป็นโทสะ สิ่งที่ได้มาจากการเข้าไปรู้ หรือไปรับรู้ ในความรู้สึกทางปัสสะนั้น ก็คือการพุ่งพล่านของกิเลส ปลุกเร้าให้กิเลสนั้นน่ะ มันมีกำลังขึ้นทั้งราคะโทสะโมหะ ประกอบอยู่ในรูปของกวาตัณหา แสดงในความเป็นเพลิดเพลินยินดี นันทิราคะ คือความเพลิดเพลินยินดี กล่าวสรรเสริญ ชอบชิดติดพันหรือผูกพันติดใจ เมื่อผูกพันติดใจเกิดขึ้นความใคร่อยากก็ย่อมเกิดขึ้น เมื่อความใคร่อยากเกิดขึ้น ทุกข์ย่อมเกิดขึ้น ความใคร่อยากตัวนี้ก็เรื่องของตัณหา อุปาทาน เมื่อตัณหาอุปาทานเกิดขึ้นภพชาติ ภพเกิดชาติเกิดชาติเกิดทุกข์เกิด ก็แสดงความใคร่อยากไปสู่ความทุกข์ก็อยู่ที่ตัณหาอุปาทาน และก็ภพ ตัณหาอุปาทานภพก็เป็นปยการความต่อเนื่องกัน ตามกฎธรรมชาติ และชาติก็ย่อมเกิดขึ้น ชาติก็คือทุกข์นี่เกิดขึ้น จึงแปลงคำว่าชาติก็คือทุกข์ชาติปิทุกขา พอมีชาติขึ้นมาก็มีชรามรณะชราปิทุกขามรณปิทุกขัง แสดงความเป็นจริงของธรรมชาติของการเกิดขึ้นมาของทุกสรรพสิ่งว่า เมื่อมีเกิด ก็มีดับ เม็ดตั้งอยู่ก็แปรปรวนเรียกชราหรือพยาธิ ใครบ้างที่หลีกพ้นธรรมชาติตัวนี้ได้ ดังนั้นเราจึงปลุกใจให้ตื่นรู้ เกิดความสังเวช เกิดความ สลดใจ ให้ตื่นรู้อย่างมีกำลังของสติปัญญา เห็นแต่ความเป็นจริง เกิดความสลดใจ เกิดใจนั้นมันวางลง วางลงด้วยความตื่นรู้ขึ้นมา เรียนรู้เห็นความเป็นจริงอ้อ อย่างนั้น เมื่อเราเห็นสักสิ่งที่เรา สลดใจแต่เห็นอย่างรู้และเข้าใจเนี่ย จิตมันจะราบเรียบ จิตมันจะ ที่เคยเพลิดเพลินก็ยินดีในมันจะราบหมดเลย มันเหมือนกับเนื้อเหมือนกับ มันวางลงไปในใจเนี่ยใช้คำว่าสลดใจ แต่มันไม่ถึงขั้นลงไปเป็นเศร้าใจ เพราะมันค้ำอยู่ด้วยกำลังของสติปัญญา เพียงแต่มันมองแล้วมันก็ มันนิ่งไปเลย มันราบเรียบมันเฉยกับสิ่งนั้น ออกอาการแบบวางเฉยกับสิ่งนั้น เพราะเห็นตามความเป็นจริงว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้น ที่เคยยินดีเคยชอบยึดติดพันหมกมุ่นฝังใจ มันไม่มีเลยมันราบ เรียบนิ่ง เกิดความนิ่ง ในความนิ่งก็เกิดความรู้อย่างมีสติมีปัญญา ความรู้ตัวนี้มีกำลัง แล้วก็รู้ลงไปว่าอ้อ กลับมาพิจารณาว่าอ้อ สิ่งใดมีความเกิดขึ้น เป็นธรรมดาย่อมมีดับไปเป็นธรรมดา แม้เราไม่เขาก็เป็นเช่นนี้ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ทำแล้วไม่ใช่ ไม่มีอัตตาตัวตน เป็นเรื่องเหตุและปัจจัย เราจึงเปล่งวาจาสวด สาธยาย อบรมจิตของเราว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะร่วมความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะร่วมความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีที่สุดความแตกดับหรือความตายเป็นธรรมดา จะร่วมความตายไปไม่ได้ เราจะพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ที่ชอบใจที่พึงใจ ไม่มีที่เราจะสมหวังสม ปรารถนา เราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เราผูกพันเกี่ยวข้องทั้งปวง และรวมความว่าอ้อ สัตว์ทั้งหลายอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของกรรม เหมือนกันหมด ไม่ว่ากษัตริย์พราหมณ์เวสสูตร หญิงชายชาติตระกูลใด แม้เดรัจฉานทั้งหลายสัตว์ในภพภูมิต่างๆก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของกรรมแหวกว่ายอยู่ในทะเลของกรรม กล่าวว่า สัตว์ทั้งหลายนั้นแม้เรา ก็เช่นเดียวกัน มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จากที่ทำกรรมอันใดไว้ ก็ต้องรับผลกรรมนั้น ไม่ว่าบุญหรือบาป ความเข้าใจเช่นนี้ เราพิจารณาทุกค่ำทุกคืน ทุกเวลา อย่าเรามีสติตั้งอยู่ในความไม่ประมาท มีผู้มีศีลที่ดีพร้อม ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ทำสรณะให้เกิดขึ้น ในชีวิตของตนเอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ จะสำเร็จผลได้ด้วยอำนาจของ ความรู้ ความเข้าใจในธรรมะ ดังนั้นพระเจ้าทรงสอนเราว่า จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท มีสติ มีศีลที่ดีที่ดีงาม มีดำริที่เพียบพร้อม ด้วยความรู้เห็นที่ถูกต้อง ถ้าเราดำรงอยู่เช่นนี้ได้ เราก็ได้ชื่อเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ที่ไม่ประมาท เป็นผู้ประพฤติธรรมตามพระสัทธรรมคำสั่งสอน ย่อมทำที่สุดแห่งทุกข์ให้สิ้น โดยชอบ ในปัจจุบันธรรมนี้ได้ ได้หมายถึงย่อมถึงสู่ความดับทุกข์ได้จริง เราก็จะเช่นนี้ การดำเนินชีวิตของเราทั้งหลายก็ มีสติ มีปัญญา ระมัดระวัง ตั้งความสำรวม ตั้งความตั้งมั่น มองทุกอย่าง อย่างมีสติปัญญา ได้ยินได้ฟัง หรือได้สบทราบต่างๆเมื่อก่อนเราชอบใจ สิ่งนี้น่าพัฒนาน่าใคร่ น่ายินดี สิ่งนี้น่า ผูกพันน่าติดใจ สิ่งนี้น่ากราบสรรเสริญ สิ่งที่น่าชอบใจ ต่อไปเราจะเป็นผู้ที่มองว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ พอเราเข้าใจเช่นนั้นไม่ผูกพันไม่สรรเสริญไม่ติดใจความใคร่อยาก ก็ลดลง หรือสิ้นไป ความใคร่อยากที่ลดลงหรือสิ้นไปเนี่ย มันเป็นเครื่องมองเครื่องแสดงว่าความทุกข์ย่อมสิ้นไป เพราะทุกข์นั้นเกิดจากความใคร่อยากในทุกขณะจิต เมื่อทุกข์สิ้นไปจิตเราก็ผ่องใส รู้เข้าใจในความเป็นจริง การบริหารจัดการชีวิตของเรานั้น ก็เป็นไปโดยธรรมะ ไม่วิปลาสธรรม เราจะทำอาชีพของเราก็ไม่ผิดเพี้ยน ไม่ผิดเพี้ยนไม่วิบัติไปจากธรรมะ เราจะทำสิ่งใดๆเกี่ยวข้องกับบุคคลสังคมสิ่งแวดล้อม ก็ไม่ผิดเพี้ยนไม่วิบัติ และที่สุดแม้เรา บริหารจิตวิญญาณของเราเอง ในความเปลี่ยนไปของชีวิตนี้ ในรูปนามขันธ์ห้าก็บริหารอย่างมีปัญญา รู้เห็นถึงความเป็นจริงความพอเหมาะความพอควร สมาชีวิตตา มีชีวิตที่เหมาะควร มีสัมปทา การใช้ชีวิตที่เป็นไปอย่างเหมาะควร เป็นความเหมาะควรที่เราชั่งน้ำหนักได้ จะกินอยู่หลับนอนเนี่ย แค่ไหนอย่างไร จะเกี่ยวข้องผูกพันกับสังคมสิ่งแวดล้อมแค่ไหนอย่างไร เราจะเดินทาง จะไปที่ไหนจะทำอะไร ทุกอย่างชั่งน้ำหนักทั้งหมด เราจะรู้จักการชั่ง น้ำหนัก การพิจารณาความเหมาะความควร สงเคราะห์ หรือไม่ควรสงเคราะห์ ควรทำและไม่ควรทำ มีประโยชน์และไม่มีประโยชน์เหมาะควรหรือไม่ เป็นไปเพื่อมีสติปัญญาและไม่มีสติปัญญา รู้หรือไม่รู้ มันเข้าใจหมด แล้วมันจะรู้ว่าสิ่งนี้ แม้เล็กน้อยก็มีโทษ สิ่งนี้แม้เล็กน้อยก็มีคุณ เมื่อเราทำแล้วแช่มชื่นเบิกบานใจ ในสิ่งนี้เป็นคุณ เมื่อเราทำแล้วรู้สึกหดหู่สลดใจเสียใจเศร้าใจ แม้เล็กน้อย มันสะดุ้งเลย มันเกรงกลัวขึ้นมาอ๋อนี่บาปกรรม อ๋อนี่บุญกรรม เราจะไม่ประมาทในของเล็กน้อย นี่คือความจริงของเส้นทางชีวิตที่ทุกคน เมื่อพัฒนาแล้วเนี่ย จะเข้าถึงธรรมและมี ผลอย่างนี้จริงๆและผลที่เกิดอย่างนี้กับทุกชีวิตเนี่ย แล้วอำนาจธรรมะ จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูให้ชีวิตนั้น ดำเนินไปอย่างมีสาระแห่งธรรมไม่เหลวไหล ในชีวิตเราไม่เหลวไหลเหมือนเดิมแล้วมีสาระ สาระตรงนี้ มันให้ประโยชน์ให้ความสุขเป็นสาระธรรมะ เรารู้ทันทีว่า ธรรมะก็อยู่ที่ใจของเรา ดีชั่วก็อยู่ที่ใจของเรา จะบุญจะบาปก็อยู่ที่ใจของเรา จะสุขจะทุกข์ก็อยู่ที่ใจของเรา สมกับพระเจ้าตรัสว่า เธอพึงตามรักษาจิตของเธอเถิด เพราะจิตนั้น เป็นของเปลี่ยนแปลงเร็ว ควบคุมยาก น้อมไปในความใคร่ปรารถนาในกาม แต่จิตเนี่ย เมื่อฝึกฝนดีแล้วย่อมนำความสุขจิตประเภทนี้ การฝึกฝนจิตประเภทนี้เป็นการดี เพราะจิตที่ฝึกฝนดีแล้วนั้น ย่อมนำความสุขมาให้ ดุนิคาสัลลาวุโนยตกมติปาติโน จิตตัสสะดัมมโทสาธุ จิตตังดันตังสุขาวหา พระเจ้าตรัสเช่นนั้น